สบายดีพี่น้องหมดสุขุสู่คนเด้อ นี่ก็มาหาย่าน้องบอลพี่น้อง อ้นน่ะเข้ามาอันเวียกเด้อพี่น้องเด้อ มาทำธุระเจ้าของ พาลูกพาเต้า หลังจากไปไหว้ธาตุปู่แล้วก็พากันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาสวรรค์ เอาโต้ปีกก็มา ทู เอ้า เว้ย เอ้า ล้มบัดนี้ <laughs> เอ้า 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 ล้ม เอ้า มันไปตีลาวบัดนี้ มันตัวเองล้มเอง
มาเฒ่าหอมได้ลูก อะ เฒ่าหอมได้นะ เฒ่าเครื่องหอมได้นะ ปัดออก
โอ้ ถ้าบอลคือได้เสื้องามแท้บอล ย่าเพิ่นเอาเสื้อให้ เพิ่นกำลังนุ่งเสื้อ
ส่งเสื้อใหม่มึง
กำลังนุ่งเสื้อใหม่
เก็บให้
เขาเจ้าเก็บให้บ่
เอามาแต่เฮือนใหญ่พู้นแล้ว โตมันนุ่งก็แม่น เครื่องใหม่ ตัวนี้ก็
บ่ได้ แม่น อ๋อ คืออยากขับว่ะ
เครื่องมันบักหลายโต
แม่มันขับได้แม่
ให้เพิ่นอัน
มันขับ
อาบน้ำแล้วก็ลองเสื้อผ้าใหม่พี่น้องเอ้ย เก่าเขาแต่ใหม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเก็บให้ มาแม่โต้ มาแม่ ขับได้แม่
มันขับแม่
นี่ เพราะมันอาบน้ำเพิ่นมันเปียก ขับบ่ ขับแล้วหาตัวใหม่เด้อ
บ่ บอลบ่ขับ แป้งในแขนน่ะ แป้งในแขนก็ลูก ในแขนขี้แห่เจ้าน่ะ แป้งก็ดึง เออ ดึงเข้า เออ เออ
นี่ อันนี้ก็นุ่งได้บ่
อ้นก็ซื้อตำซั่วพี่น้องเอ้ย มาสู่เรากินเนาะ
ส่งไป
ซื้อข้าวจี่ปาเต้เวียงฟ้า เวียงฟ้าบ่หรือหยัง เมืองฟ้าบ่หรือ
โตมึงแก่นะ เอามาซักเฮือเด้อ
ข้าวจี่แซ่บ เวียงฟ้าพี่น้อง มันเป็นข้าวจี่ปาเต้พี่น้อง มันสิหอม หอมแซ่บ
บ่หาเก็บเครื่อง
อ่ะบอล กินแล้วข้าวลูก
แล้วข้าวจนหมดติ๊บหนึ่งละปิ้ง ปิ้งอันปลาเข็งแม่ไข่ พ่อมันประเภท พ่อมันเอาที่นี่ บ่แม่ เช้าอะไรไปกินอันลาบเป็ด
น้องมันก็ มาแม่เฮ้ย มาแม่เฮ้ย โตมาลงมา
เออ ไปเด้อ รถเด้อ
มาฮอดสวรรค์เมื่อคืนนี่ก็จนค่ำพี่น้อง อ้นมาแต่วานแลงวานนี่เนาะ มาฮอดแล้วก็พาน้องบอลไปกินข้าวเปียกกินข้าว พาเข้ามินิมาร์ท พากินข้าวเปียก แล้วก็เอาลูกมาส่ง ลูกว่า แม่ แม่ เจ้าบ่ต้อง เจ้าไปส่งเฮา ทีแรกน่ะ สิเป็นมื้อนี้ที่อ้นจะเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ แต่น้องบอลน่ะเข้ามา อยากเข้ามา อยากเข้าไปหาย่า เข้าไปหาย่า เข้าไปมื้อนี้ เจ้าบ่ย้านบ่ลูก เผื่อเฮาไปฮอดสวรรค์มันสิค่ำได๋ อ้นว่า บ่ย้าน เพิ่นอยากมาเนาะ มาฮอดแล้วก็แม่ แม่ เจ้าบ่ต้องถ่ายคลิปเด้อ จักหน่อย FC สิเว้าว่า พาเฮามาสวรรค์แล้วเอาเฮามาส่งให้ย่าโลด เพิ่นว่า
เครื่องก็เปื้อนนะ มาใส่ถุงนี่มาซักเอง
โตมาแม่ เพิ่นน่ะย่านนั้นป้าลุง FC น่ะเว้าให้แม่ เจ้าบ่ต้องถ่ายคลิปเพิ่นว่า
ไอ้ฝรั่ง
เออ
ใหญ่เลยเด้
อ้นก็เลยบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้นน่ะมาเวียกเนาะ อ้นก็ไป
ล่มแหละน้องค่ะ
ลมเวียกลมหยังก็เออหนกเมื่อคืนอ้นก็ยังนอนเฮือนเออหนกเลยอ้นก็บ่ได้ไปนอนเฮือนแม่บ่เต้ซ้ำเมื่อคืนนี่ก็พากันนอนอยู่หั่น
เชือกเอามา
แม่นหยังแหละ
เอามือซักเอง ยายมึงบ่ได้มา
เออ
เครื่องเปื้อนบ่ได้นี่
ซัก ถิ่มใส่ตู้แล้วซักตู้แล้ว แกะนะแม่นี่ตำซั่วตำเสียนี่เอ้าขจีนี่
เอาเบิ่งอันนี้ก่อน
จีปาเต้พี่น้องเอ้ย
เอาเครื่องไว้ให้มันก่อน
จีแซ่บ แซ่บทะเลกะจีนี่ฮะ
ให้บอนให้กิน
ได้สัก
กินแล้วบ่ลูก
กินข้าวหมดติ๊บหนึ่งมาหญ้าเพิ่นว่า กับปิ้งตับ
มีหยังลูก กินน้ำน้องอยากกินน้ำเอาน้ำให้น้องได้ลูก
อ้นก็ไปแล่นเวียกย่างรถหัวอีกหลังจากหัวอยู่เซโนก็มาหัวอยู่สวรรค์อีก เอาไว้กินเจ้าค่ะ
ตัวนี้นี่ซักแล้วหมดแล้วเครื่อง
อันนี้ก็เอาไว้ให้เบาเต้ตัวนี้พี่น้องซื้อให้เบาเต้น้ำนะอ้นมาก็ได้
มันเมื่อแล้วบ่ ยังบ่
เบาเต้ให้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเมื่อแล้ว
อันนี้ก็ของอ้นนั่นแหละกินนำกันกับโอโต้พี่น้องเลยอ้นยังบ่ได้กินเบิ่งโอโต้เจาะกินอย่างที่อันนั้นแหละหมดไปครึ่งหนึงแล้วพี่น้อง ตำซั่วใส่ถ้วยเอ้าขากล้องก็บ่ได้ถือมา
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง FC
จ่อยลงแล้วนี่ค่ะ
จอยบ่โว้ยเขาหลุดช่วงว่าคอยตุ้ยอยู่
กะไข่ก็ตอนนั้นและตอนน่ะบวมแฮง
ได้คองตุ้ยอรุยอรุย
มาแม่โต๊ะบอลใช่ว่าเจ้าอยากตำซั่วมาแม่ลูก
มาได้แม่
อยากไปหันไปนี่จนได้ออกเมื่อได้นี่ได้
เออน่ะ เอาคืนมากินนี่ไอ้บอล
เอาใส่อันนี้ก็ได้
มามาพาน้องมาตกคุ้มเด้อน้องเอามาแม่
มามาอะไร
มากิน
มันบ่แม่นว่า มันบ่แม่นว่า เวลาเข้ามาสวรรค์แล้วข่อยอยากเอาแต่ลูกเอาแต่หยังมาให้แต่หย่า อันนี้ฮะมันเป็น คือลูกข่อยไปอยากมาคือข่อยว่านอนนำแม่ก่อนลูกบ่คือเราความต้องการของลูก คือเราอยากมานอนนำย่าอยู่นำย่า
ดึก
กับหนึ่งมากะน้องบอลเราก็บ่ได้มานอนคู่มือคู่มือ โดนโดนอนพามาเถอะหนึ่งก็นอนน้ำเล่าเถอะหนึ่งสองนอนก็ดำคืนสองคืนคือในนี่แหละนี่
นั่ง
นอนคืนเดียวนี่อ้นก็มาหับเอาแล้วก็พากันออกเมื่อบัดนี้จักยามได้จะได้เข้ามาอีกบัดนี้ ขึ้นนั่งดีๆโตอันนี้กะจีนี่ลูกเอาจีนี่เอา ไว้ไว้ มาฮอดแล้วมันเดิกแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วอ้นก็
อยู่น้ำเต่าเด้อ เมื่อกระด้าเด้อ
ไปลมกับเออนกก็จนเดิกจนดื่นเนาะ
อยู่น้ำเต่าเด้อ
แล้วก็ จน10 โมง11 โมงอ้นก็นอนอยู่เฮือนลาวเลยเมื่อคืนนี่นะ ยางรถหัวแล้วก็เพื่อแล้วหันแล้วนี่แล้วก็ไปจอดยางรถ ไผจับก็บ่ได้ไผหยอกก็บ่ได้ได้เท้าอันนี้พี่น้องเอ้ย เท้าเสื้อเหลืองอันนี้
กินกินลูก
กิน
เอาเด้อตำซั่ว แซ่บอร่อย
แซ่บบ่ลูก
แข้วก็บ่มีเจ็บแข้ว
จบดีโตจบดี อันนี้อันนี้
พ่อเพิ่นมาหาปลา มันก็บ่อน ได้ปลาเข็งตัวเดียวก็บักกั้งน้อยสองโต
อืม หายใจ
ไอ้โจรเนี่ย
ได้บ่
เขาแม่นชาวบ้านนานเมื่อเถอะ ดูดินก่อน
มื้ออื่นเข้าโรงเรียน
นั่นแหละตัว อยากไปหาอยู่หน้าก็บ่มีเงินเฮ็ดได้บ่อ้องก็บ่ได้ไปทางใด เบิ่งไม่เฒ่า บ่ได้เงินให้ ได้อยู่ดอกแนวกินนั่นแหละมาชงคืนนี่ก็ ลาบเป็ดคืนนี่ก็ได้
โอ้ นั่งดีๆลูก
บายบายก็บ่ได้หอมก็บ่ได้เช็ดเอา หน้าเพิ่นน่ะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ หาย ตู้ ตู้ บอลมันน่ะบอม บอลบอม บอลบอมเพิ่นว่า
นอนเฮือนไผจะคืน
นอนเฮือนก
นอน
ยังบ่แล้วซ้ำเวียกกันน่ะยังบ่ทันแล้วเฮาลืมซัมมโนครัว
เฮ็ดหยัง
เฮามาแล่นเอาหนังสือรถนี่
ห้องพ่อห้องแม่เป็นหมดเนาะ
แม่แม่ห้องแม่อยู่แต่พ่อบ่เอิ้น
ไปไผน่ะหำ แล้วออกไปนอกเด้ออย่ารถเด้อ เบิ่งเด้อ ไปเลยเอานอกแล้ว
มันไปหารถ มันห่วงรถมัน เด็ดพอละ
เบิ่งน้องเลยลูก ย่านรถ มาแล้วก็ดึกจะนอนคืน เล้าไหม จักมันเฮ็ดไปซะ ของมาครับ ดึกจ้ะ เอาลาบเป็ดมาให้ดึกจ้ะ ขั่วเจียวเต็มถ้วย หาก็หมดเช้านี่ แล้วก็ปิ้งหัวเป็ด ปีกเป็ด หัวเข่ามันนี่ อุ่นให้บอลกินเช้า ไปหา
บอลเฮ็ดหยังน่ะ เผ็ดน่ะ
ไปหาจกหูเด้อ
เผ็ดบ่ลูก เห็นบ่ กินเอา กินเอา
ไปไสล่ะ
เข้าห้องน้ำ
ว่าจะกินละขี้เลยนะ
อยู่เฮือนคือกัน
กินละขี้รถ
เตะ
เออ งาม
มาเมื่อคืนนี่ก็มืดหมดแถวนี้พี่น้องเอ้ย อ้นก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอิหยัง
ว่าแม่มึงจักมีเงินบ่มี ให้มันซื้อตำซั่ว
เออ ส่ำตำนี่พอได้ซื้อกินอยู่ดอก
ถามมึงมันก่อนว่ามีเงินอยู่บ่ บ่มีดอกย่าแล้ว ตกรถแล้ว
นั่น โอ้ เด็กน้อยเฮียนรถ
แล้วมันสิมาลักที่กะจี้
เออ เอาไว้เด้อ แซ่บเด้อ หอม กินลงโลด กินลงโลด ลองกินเบิ่งโลด
แซ่บเนาะ
แซ่บ มันหอม
เพิ่นกินกะแล่มเช้านี่ เอาเงินให้เพิ่น 10,000 มีเงิน เอาซื้อปะ ไปเรื่องเขาบ่ขาย มันบ่แม่นว่า
ก็เลยว่ามาหับเอาลูกก็ซื้อตำซื้อข้าวจี่มาสู่กันกิน มาหับลูก เอาลูกเมือพี่น้องเอ้ย สิพากันออกเมือเซโนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยากมานอนนำย่ากับหนึ่งมากะ นานๆ เฮาก็ได้เข้ามาที ก็ลูกมาอั่นนอนพี้ คันว่าลูกบ่อยากมา แม่เอ้ย เฮาบ่อยากเมือนอนนำลาวเด้อ เฮาสินอนนำเจ้า เออ ก็นอนนำแม่ อ้นก็สิว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่าซื้อฮอทดอกปะไว้ในตู้เย็น ถ้าอยากมันก็ทอดกิน อันนี้ดีล่ะ
เฮาอยากแนวกินน่ะ คือ
ซื้อมาไว้ให้
ซื้อมาไว้ให้ลูกหั้นแหล้ว ลูกอยากให้ก็ให้ลูกเฮ็ดกิน
ซี้นนั่นน่ะ ไว้ในตู้ อยากกินทอดกิน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่น้อง เจ็บแล้วเท้านะนี่เท้าเสือสีเหลืองนะนี่
ใช่โทรศัพท์
เฮ็ดให้ไม้ลังหัวไม้แทงมือเพิ่นกินเจ็บแล้ว
ไอ้เฮ็ดได้ยากบ่มีเงินขายที่เขาทราบ
เพราะว่าคันอ้น
ขาย
เฮ็ดคลิปหรือว่า ลูกมานอนนำย่ามันจะมีดราม่าเนาะมันจะมี FC อีกส่วนหนึ่งอ่ะเพิ่นบ่มักเนาะบ่มักที่อ้นมักเอาลูกมาให้ย่าให้หยังหั้นนะมานอนนำย่าแบบนี้ อันนี้มันก็คือลูกข้อยอยากมา
กินบอกกับจีเนี่ย
คือแต่ละเทื่ออ้นก็บอกคันว่าอ้นได้มานอนหลายมื้ออยู่หลายมื้อ
โต
นอนนำแม่ก่อนคืนหนึ่งเป็นหยังลูกฮึเฮาบ่นอนนำอยากมานอนนำย่า
กินบอกกับจีนะครับ กินไปลูก นั่ง
มาก็มาคืนนี้แหละเฮาก็มานอนได้คืนเดียวมาคืนเดียวหนึง อยากมานอนนำย่าก็มา เฮาลูกก็บ่ได้มานอนนำคู่มื้อพี่น้องเอ้ยเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ
ให้อะ แม่อ้นมา ประมาณแล้ว 2 เดือนหรือ คืนนี่ก็ดึกเลยจังมา
มา มีแต่บางอย่าง
แม่อ้นว่า
อืม
บ่อนเจ้าบ่ย่านบ่ลูกมันดึกว่ะ ไม่ได้ก็จังมาหายาแม่นบ่ พามาน่ะ นี่มันช้อนดอก
ที่แรกนะสิเป็นมื้อนี้พี่มาที่แรกนะ มาแล้วก็มันมามันค่ำนะพัดเอาอันนั้นเอาอันนี้มันลืมบัดนี้ค่ะลืมสำมะโนครัวเฮาหาเดี๋ยวนี้นะ ยังบ่แล้วสำนักเฮายังสิได้กลับเข้ามาใหม่พุ่นแหละอาทิตย์หน้าพุ่นแหละ แล้ว หนังเสียหนังสือก็ อยู่นำเฮาอยู่แล้วให้เฮาอยู่แต่ว่า แต่มันเป็นสื่อลาวนะ มันเหมือนสื่อเฮา เราต้องไปเปลี่ยน เป็นโอนมาใส่สื่อเฮาแบบนี้
อืม กกนิ้ว <laughs> ตกไปลูก ตกได้ ตกได้หำ
โอ้ ย่าเราก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย จักเราสิอยู่นำเฮาฮอดมื้อใดก็บ่ได้ว่าแต่บางที บ่ได้ว่าแต่หัวงอกสิไปก่อนบางทีหัวดอนไปก่อนก็มี คืออ้นยังหนุ่มยังน้อยอาจจะ
เช้าแล้ว
ตายก่อนลาวก็มี มันก็เว้าบ่ได้มันส่องบ่เห็นหั้นนะ
60 ปลายแล้ว ผมก็งอกสั้นงอก ป้ามันงอก
แต่กี้เด้ข่อยไปหับ เอาน้องบอกน้องบอล ปู่เราก็กีดกั้นเนาะผัวของเราเนี่ย ห่วงห่วงห่วง สุดท้ายเราตายปะแหละ ที่จริงน่ะน้องบอลเราก็อยากไปอยู่นำอ้นอยู่ อ้นเบิ่ง แต่ว่ายังคานำปู่เนาะ บัดพอปู่เสียแล้ว
มีปีป้ายบ่
บ่
มาง่ายซื่อๆเนาะ
อันเด้ สุดท้ายน้องบอลแล้วก็บอกให้ย่าแม่ อันเฮาอยากไปอยู่นำแม่เฮา ไปส่งเฮาแน่ค่ะ
ย่าเอามาเข้าเนี่ย
แล้วเราก็เอาไปส่งเนาะ ที่จริงนะน้องบอลเราก็อยากไปอยู่นำแม่อยู่พี่น้อง แต่ยังคาปู่ พอปู่เสียปุ๊บ ลูกก็ได้ไปอยู่นำข่อย
ย่า 3 ปี
หึ
หรือว่าถ้าเอาเข้าบาดเดียว
ไผ หมอนี่ เออ อยู่นำเฮาไปก่อน หมอนี่ก็ได้
เข้าโรงเรียน
ใส่เกิบเด้ เกิบเด้
นุ่ม
โอเค พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หนู หนู คุ้มมันน่ะนะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อ้นสิพาลูกพาเต้าเดินทางกลับแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังสิไปแวะเบิ่งอันทรายแมวให้อ้นนำแน่ เพราะอ้นเพิ่นสั่งให้อันไปเบิ่งซื้อทรายแมวให้เพิ่นว่ามันมีบ่หรือมันบ่มี
อยู่นำน้อง
เบิ่ง สิเมือแล้วยังกินบ่หยุดอยู่พี่น้อง
อยากมาหาย่าแหละ ย่าบ่มีเงิน
ไป ไป เมือ เมือ
ให้อีก ย่า
เช็ดเอาเหื่อฮะ เช็ดแน่ เออ บอกลาวเด้อ เมือก่อนเด้อ มื้อหน้าจังสิมาหาใหม่ว่าสิ
เมือก่อนเด้อ มื้อหน้า
เออ
เออ ถือเอา
หมูแห้งลูกเอ้ย อยู่ดีหมูแห้งเด้อ
มัดดีๆ กว่าถุงเครื่อง ไปแล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
มาแม่ซื้อให้